Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในระบบเทรดถล่มตลาดกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากคุณภาพของคลิปที่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ก็เลยจะถือโอกาสในการอัดใหม่นะครับ ทั้งภาพและเสียงนะครับ ก็เงื่อนไขที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือมีเส้นกลางเข้ามานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเส้นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ ผมลบทุกอย่างออกก่อน เข้ามาที่แทรกนะครับ Indicator แล้วก็ Moving Average นะครับ เส้นแรกที่เราจะตั้งก็คือเส้น 50 นะครับ เป็น Exponential นะครับ โค้ดแล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้เส้นกลางมานะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ Moving Average อีกครั้งนะครับ เปลี่ยนเป็น Simple นะครับ เราจะใช้เป็น 2 นะครับ ในคลิปแรกที่เราตั้งค่ากันก็คือเป็นเส้น exponential 2 ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น simple เพื่อที่จะให้เขาช้าลง แล้วก็ไม่ต้องโดนหลอกบ่อยนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนสีนิดนึงครับ เข้ามาที่แทรกอีกครั้งครับ เลือกมาที่ indicator แล้วก็ envelope นะครับ level ตั้งค่าที่ 0.8 นะครับ แล้วก็ลบ 0.8 พารามิเตอร์นะครับ ช่วงเวลา deviation 0.1 นะครับ วิธีเป็น simple นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เราก็จะได้อย่างนี้มานะครับ เงื่อนไขในการเข้าเทรดแต่ละ season ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทรดในช่วงตลาดเอเชียเนี่ย เราจะเก็บแค่ 100 จุดถึง 200 นะครับ แต่ถ้าเป็นตลาดลอนดอนนะครับ เราจะเก็บระยะที่มากขึ้นนะครับโดยอย่างจุดนี้นะครับ เป็นช่วงของตลาดลอนดอนใช่ไหมครับยกตัวอย่างตรงนี้เป็นเอเชียนะครับ เอเชียเนี่ยจะวิ่งน้อยนะครับ เกิดการตัดกันของเส้นกลางเราสามารถเข้า buy ได้นะครับ ตรงโซนนี้นะครับ โดยหวัง TP ที่ 100 จุดหรือขึ้นมา TP ที่เส้นฟ้านะครับ ตรงนี้เราวัดได้ระยะ 100 จุดนะครับ เราก็ปิดได้นะครับ 100 จุดนะครับแล้วก็กรณีที่กลับมาแล้วมีการปิดเป็นแท่งเขียวตรงนี้เราเข้าเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้นะครับ SL ที่โลเลยนะครับ เพราะว่าเอเชียเขาไม่สวิงแรงมากนะครับ แต่ต้องรอให้แท่งเทียนปิดก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าซูมเข้าไปได้ไหมโอเคนะครับ เข้าตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้เรามา TP ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเก็บ100จุดอีกนะครับ ก็ระยะตรงนี้ก็ TP ไปได้นะครับ100จุดนะครับ เดี๋ยวย่อนิดหนึ่งนะ ขึ้นไปนะครับพอขึ้นไปชนเส้นกรอบสีฟ้านะครับแล้วเด้งกลับลงมาปิดเป็นแดงนะครับ ตรงโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมยกอันนี้มา ตรงโซนนี้นะครับปิดเป็นแท่งแดงนะครับต้องรอให้ปิดแดงก่อนนะครับเราก็เข้า sell ได้นะครับ SL ที่กรอบสีฟ้านะครับ TP ที่100จุด นะครับ ตรงนี้ก็ TP ไปได้นะครับ100จุดนะครับ เราจะไม่ได้เก็บ RR นะครับ เราจะเน้นในเรื่องของ Win Rate นะครับ เพราะว่าเราเทรดสั้นใน M5 แล้วเวลาผิดทางเนี่ยเราต้องคัดทันทีนะครับ อย่าปล่อยให้ลาก เพราะการที่เราปล่อยให้ลากเนี่ย มันจะเสี่ยง มากๆเลยนะครับสำหรับการเทรดสั้นเนี่ย นะครับเพราะว่าผิดทางต่อให้ผิดทางเนี่ยเราก็ สามารถเทรดกลับมากำไรได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับปิดขึ้นมาเป็นเขียวนะครับแล้วเข้าบายตรงนี้ได้เลยนะครับ SL ที่หางนะครับ ก็เก็บ TP 100 จุดนะครับ ในช่วงของตลาดเอเชียไม่ต้องเอากำไรมากนะครับประมาณนี้นะครับ มา100จุด ได้นะครับ ตรงนี้นะครับปิดเป็นแท่งแดงนะครับขึ้นไปชนเส้นสีฟ้าแล้วปิดเป็นแท่งแดงเรา sell นะครับ เราต้องรอให้แท่งนี้ปิดใช่ไหมครับจุด sell เราก็จะ sell ที่ตรงนี้นะครับ SL ที่เส้นฟ้านะครับ TP 100 จุด ก็เก็บมาได้นะครับ ลงมานะครับปิดเป็นเขียวนะครับเรายังไม่เข้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตรงเส้นนี้ เราจะต้องรอให้เขาเกิดการตัดขึ้นก่อนนะครับเราถึงจะเข้าบายนะครับ ตรงนี้เรา sell มาเรียบร้อยแล้วจะมาเข้า sell ตรงตัดเส้นสีขาวนี้ก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราเพิ่งปิดไม้กำไรไปนะครับงั้นเราก็ต้องรอให้เขาตัดขึ้น พอเขาทำแท่งเขียวขึ้นมายืนได้เนี่ยเส้นตรงนี้จะตัดกันพอดีนะครับ พอตัดกันเสร็จเราเปิด buy นะครับ SL ที่ low ตรงนี้นะครับ TP 100 จุดนะครับTP ได้นะครับ เท่ากับว่าเรา TP มา 1 2 3 4 5 6 ไม้ติดนะครับของตลาดเอเชียนะครับ ขึ้นมานะครับไม่ชนเส้นสีขาวนะครับ ไม่ชนเส้นสีขาวแต่ปิดเป็นแดงนะครับอันนี้เสี่ยงเข้าได้นะครับ เสี่ยงเข้าได้แต่ว่าระยะ TP เนี่ยเราต้องลดลงนะครับ ก็คือเราต้อง TP ตรงเส้นขาวตรงนี้นะครับ TP ตรงเส้นขาวตรงนี้นะครับ ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรากำไรมาเยอะแล้วเนี่ยเราเข้า เราก็ปล่อยให้เกิดการตัดลงของเส้นขาวตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์คือ TP ตรงเส้นขาวดีกว่านะครับ แล้วเราค่อยมาเข้าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเขาตัดลงนะครับ ปิดเป็นแท่งแดงแล้วนะครับเราค่อยเข้า sell อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงโซนนี้ SL ที่ high นี้นะครับ ก็ TP 100 จุด ตรงนี้ได้นะครับ100จุด มาชนเส้นสีชมพู ปิดเป็นเขียวขึ้นไปนะครับเราเปิดบายได้เลยนะครับ เงื่อนไขในการเล่นจะเยอะกว่าในระบบต้นฉบับ นะครับ ตรงนี้ก็ TP ได้นะครับที่100จุดนะครับก็ TP ได้ ตัดกันขึ้นมานะครับ โอ้โห มันระบบอะไรกันครับเนี่ย มันจะเล่นเยอะเกินไปนะครับสำหรับคนว่างเลยนะครับระบบนี้ ตัดกันขึ้นมานะครับยืนแท่งเขียวได้เราเปิดบาย ตรงจุดนี้เนี่ย SL เราต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโลของแท่งนี้เพราะว่าค่อนข้างกว้างนะครับ เปิดบายขึ้นไป TP ที่หวังคือ100จุดนะครับ พอขึ้นไปเสร็จนะครับ กราฟเนี่ยยังขึ้นไม่ถึง100นะครับแต่ว่า มีการตัดลง ตรงนี้นะครับแท่งแดงตัดลงตรงนี้เราคัดทิ้งนะครับเราคัดทิ้งที่ขาดทุนไปก่อนนะครับเพราะว่าเขาตัด EMA ตัดลงเราต้องคัดทิ้งนะครับก็คัดทิ้งไป พอตัดขึ้นมาใหม่อย่างแท่งนี้ตัดขึ้นมาใหม่เราก็เปิดบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้จะเข้าตลาดอเมริกาแล้วนะครับช่วงนี้ พอเสร็จปุ๊บนะครับลงมาตรงนี้เขาไม่ได้ตัดลงนะครับมาปิดเป็นเขียวอีกเราเข้าได้อีกหนึ่งไม้นะครับ พอเข้าใกล้ตลาดอเมริการะยะ TP เราต้องเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างน้อย200จุดนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นไปชนกรอบสีฟ้า นะครับ130จุด ถ้าเราเก็บ200จุดก็ประมาณเส้นสีส้มนะครับก็ปิดไปได้นะครับ ตัดออกไปครั้งแรกเราอย่าเพิ่งเข้านะครับตัดลงมาเราเซลได้นะครับ เซลได้ ระยะ TP นะครับ ระหว่างที่200จุดใช่ไหมครับแต่เขาไม่ลงใช่ไหมครับ พอปิดเป็นแท่งเขียวมาเขียวแท่งใหญ่ตรงนี้มาเนี่ยเราก็ปิดทิ้งที่หน้าทุนเรานะครับเพราะเรารู้แล้วว่าไม่ลง สังเกตจุดที่เราเข้านะครับทุกๆครั้งที่เราเข้าเนี่ยกราฟจะวิ่งไปเลยนะครับแต่ถ้าเขาย้อนกลับมาเราคัดทิ้งก่อนที่เราจะไปโดน SL นะครับ จุดนี้ขึ้นมายืนได้นะครับเราเห็นการตัดกันขึ้นของตรงนี้นะครับเราเปิดบาย SL ที่เส้นสีฟ้านะครับ หรือโลตรงนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าเราเปิดแล้วเขาต้องวิ่งนะครับถ้าไม่วิ่งเราต้องคัด200จุดเก็บได้ไหม200นะครับเก็บได้นะครับ ตัดลงมาเราเซลนะครับ เรา sell SL ที่ High นะครับ นี้เราก็จะเก็บ200จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ200จุดเรียบร้อยนะครับ เก็บไปได้นะครับ ทีนี้ลงมาชนเส้นกลางสีขาวนะครับเด้งเป็นปิดเป็นเขียวนะครับเราเข้าบายได้นะครับ เราจะเก็บ200จุดใช่ไหมครับคราวนี้ ก็บายขึ้นไปนะครับ200จุดเรียบร้อยนะครับ สิ่งสำคัญของระบบนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการรอให้จบแท่งเทียน รอให้เส้นตัดกันนะครับถ้าเกิดคุณทำไม่ได้นะครับหรือคุณดูคลิปไม่จบ แล้วก็เอาไปเทรดคุณไม่ได้เอาไป backtest อะไรเลยดูเสร็จเทรดเลยนะครับ รับรองครับไม่นานคุณก็เปลี่ยนระบบใหม่ต่อให้ระบบดีแค่ไหนนะครับสิ่งสำคัญในการเทรดไม่ใช่การเข้าเทรดตลอดเวลาแต่เป็นการรอจุดเข้าที่เหมาะสมนะครับ รอเข้าตามเงื่อนไขรักษาวินัย SL ก็คือ SL นะครับ TP ก็คือ TP นะครับ ผิดเงื่อนไขเงื่อนไขโดนทำลายก็ต้องคัดทิ้งนะครับตรงนี้นะครับตัดกันขึ้นนะครับรอบนี้ลงมาถึงเส้นกลางเราจะนับตรงนี้ว่าเป็นการตัดขึ้นครั้งที่1นะครับ เราจะไม่เข้าเทรดนะครับ เราจะรอให้ตัดลงนะครับพอตัดลงเสร็จนะครับก็คือแท่งนี้ใช่ไหมครับ SL เราต้องอยู่ตรงนี้นะครับ SL ต้องอยู่ที่ High นะครับ เราจะเก็บ200จุดนะครับ จากจุดนี้มาถึงนี่400จุดนะครับ จะเห็นว่าเข้าแล้วก็ไปเลยนะครับ โดยประมาณเราจะเก็บที่200จุดใช่ไหมครับตรงนี้ก็ได้กำไรไปนะครับก็ปิดออกตรงนี้นะครับ กราฟวิ่งไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียดายนะครับกลัวตกรถนะครับปิดออกตรงนี้ไปแล้วนะครับกราฟตัดกันลงตรงนี้เราก็ยังเข้าได้อีกนะครับ ปิดแท่งนี้เสร็จปุ๊บ sell SL ที่ สีชมพูนะครับ ก็เก็บ200จุด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ200จุด ก็ TP ได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะได้กำไรจากระบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปลงทุนเรียนคอร์สแพงๆนะครับถ้าใครที่คิดจะเรียนคอร์สอะไรก็ ปรึกษาพันทิปก่อนนะครับเข้าไป search ดูในพันทิปได้นะครับ เป็นระบบหนึ่งที่ผมรักมากนะครับ แล้วก็เอามาแชร์ให้เป็นวิทยาทานสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ อยากมีรายได้อยากประสบความสำเร็จในการเทรด Forex นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ